การประชุมของวุฒิสภารวมไปถึงการประชุมของสภาผู้แทนราษฎรสัปดาห์นี้จะเดินหน้าอย่างไร
ครับ
นะฮะก็มีความคิดความเห็นที่น่าสนใจ ผ่านทางประธานวิปรัฐบาลคุณวิรัช รัตนเศรษฐ์นะครับคุณผู้ชมพูดถึงเรื่องของพระราชกำหนดเรื่องของเงินกู้ 7 แสนล้านบาท ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงที่ผ่านคณะรัฐมนตรีเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ว่าคุณวิรัช รัตนเศรษฐ์ครับก็ยืนยันว่าณเวลานี้เนี่ยยังไม่มีการพูดถึงการประชุมที่เกี่ยวเนื่องกับพระราชกำหนดเงินกู้ 7 แสนล้านบาทในขณะนี้นะครับรวมไปถึงบรรยากาศของการประชุมสัปดาห์นี้ คุณวิรัช รัตนเศรษฐ์นะครับในฐานะรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาล หรือวิปรัฐบาลครับได้มีการเปิดเผยมาว่าวันนี้ช่วงเวลา 13 นาฬิกาจะมีการประชุมกันนะครับของคณะกรรมการประสานงานสภาผู้แทนราษฎร โดยเตรียมพร้อมการพิจารณาพรก.สำคัญ 2 ฉบับที่รัฐสภาจะให้ความเห็นชอบ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพรก.แก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์พุทธศักราช 2564 และพรก.การให้ความช่วยเหลือการฟื้นฟูผู้ประกอบธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 ปี 2564 นะครับที่รัฐสภาจะพิจารณากันในวันพฤหัสบดีที่ 27 พฤษภาคมนี้ ทั้งนี้ก็มีคำถามนะครับว่าเบื้องต้นมีวาระของพรก. 2 ฉบับนี้เท่านั้นหรือไม่และจะมีการพิจารณาเรื่องของพรก.เงินกู้ 7 แสนล้านบาทที่มีมติของครม.ผ่านไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหรือไม่คุณวิรัชก็บอกนะครับว่ายังไม่มีนะวาระนี้นอกจากนี้ยังไม่มีหนังสือแจ้งมาจากคณะรัฐมนตรีหรือทางครม.หากแจ้งเข้ามานะครับก็สามารถพิจารณาได้ซึ่งในวันนี้เวลา 13 นาฬิกาจะมีการหารือกับทางรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งด้วยนะฮะ สำหรับเรื่องของการพิจารณาพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีพุทธศักราช 2565 วงเงินครับคุณผู้ชม 3.1 ล้านล้านบาทที่ทางสภาผู้แทนราษฎรจะพิจารณากันระหว่างสัปดาห์หน้าก็คือวันที่ 31 พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ 2 มิถุนายนหลังจากที่สภาโหวตรับหลักการในวาระที่ 1 นะครับก็จะมีการตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมาศึกษา 1 คณะจำนวน 64 คนและจากนั้นตามกฎหมายต่างๆจะต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน105 วันนับตั้งแต่สภารับหนังสือจากคณะรัฐมนตรีพูดง่ายๆก็คือว่าเล่มของงบประมาณเนี่ยคุณผู้ชมเดินทางมาถึงที่รัฐสภาเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคมเวลาก็เริ่มนับหนึ่งในขณะนั้นไปจนถึง 105 วันสำหรับการพิจารณางบประมาณปี 65 ครับ